เกือบแล้วเกือบเข้าแล้ว
ทำไมก่อน
ไม่วันนี้เอาเพลงอะไรเปิดตัว
นี่วูดต้องกินอย่างนี้วูดต้องกินอย่างนี้อาปากวูดอาปาก
อาปากดิอาปาก โอ้ไม่เข้าเลย
หมูหน้าปากหมูหน้าปากหมูหน้าปากเลยครับครับ
อาปาก
ทำอะไรไปไหนกันหรอไปไหนกันไปไหนกันไปไหนกัน
พี่เป็นใครอ่ะ นี่อ๋อที่บ้านนี้ไม่รับคนติดเครื่องกรองน้ำนะ
ไปครับ
บ้าเหรอฉันไม่ได้มาขายเครื่องกรองน้ำมานี่เอาไมค์มาก่อนเร็ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับ
ก็อยู่กับซุปตากับช่วงไปด้วยคนดิวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญของเราวงพาราตา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราพาต้าครับ
สวัสดีพี่ซุปตาครับ
งั้นเราจะต้องขอไปด้วยคนดิไปด้วยได้ปะ
ไปได้ครับ
ได้เลยครับยินดีครับ
ให้ไปนะ
ไหนล่ะห้องซ้อมดนตรีขอซุปตา
มาครับผมตามมา
ไปดูหน่อยสิ
ตามผมมาตามผมมา นี่ครับ
เชิญครับเชิญเข้าไปเชิญพี่ตาเข้าไปเลยครับ
นี่เชิญเข้าไปเดี๋ยว
เดี๋ยว
ลองเข้าไปดูก่อนลองเข้าไปดูก่อน
เชิญพี่ตาเข้าไปครับ
ทำไมมันมีตี่จุงเอี้ยวะ
เอาไปดูก่อน
พี่บ้า
ล้อเล่น
อ๋อ
จริงเหรอเนี่ย
เดี๋ยวผมมาพามาดูของจริงเลย
ของจริงแล้วนะไม่หลอกหลอนกันเนาะ
เมื่อก่อนเป็นแหล่ง
สวัสดีครับนี่
ซุ่ม
อุ้ย
ของพวกเรา
แอร์เย็นฉ่ำเชียว
อันนี้คือรังของพวกเราครับ พวกเราจะซ้อมกันที่นี่
ตารางคิวของพวกเราครับ
นี่
ไม่ใช่ตารางคิวตารางคิว
นี่ ก็จะเห็นว่าว่างทั้งเดือนเลยฮะอันนี้คือตารางคิวของพวกเรา
จ้างมานะคะ
ตรงนี้ไม่ได้พักเลยนะครับ
ตารางเพลงตารางเพลง
อ๋อ
ทำงานเหรอฮะ
นอนครับนอนไม่ได้พักเลย
เอานอน
ตายแล้วอ่ะที่นี่มาซ้อมกันบ่อยไหมฮะที่นี่
ก็ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เราจะ
จันทร์พุธศุกร์
จันทร์พุธศุกร์
รวมตัวกันที่นี่
ใช่
ดูซิมีอะไรบ้างในห้องนี้อ่ะนำโชว์หน่อยนำโชว์หน่อยน้องตี
น้องตีมีอะไรครับตี
แล้วมาหน่อย
เฮ้ยสงสัยอ่ะ
ครับผม
ทำไมอันนี้มันต้องเป็นรูหรือว่าเอาไว้เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์
จริงๆผมเองก็
เออ
ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่างเดียวที่ผมรู้สึกได้ว่ามันน่าจะใช่
เอาเออ คือ
ที่ใช้ประโยชน์ได้จริงก็คือมันไว้ยัดไมค์ครับ
อ๋อ
อ่า
นี่ด้านนี้ก็เป็นของฝากนี่
แฟนคลับ
เขาส่งมาที่บ้านเลยเหรอ
ก็ไปตาม
ส่วนใหญ่เวลาไปเจอตาม
เวลา
คอนเสิร์ต
งาน
คอนเสิร์ตครับ
แล้วก็ขึ้นวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเดี๋ยวออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่าไหมอุ้ยตรงนี้อากาศอุดอู้อู้มากเลยมาข้างหน้ากันดีกว่าคุณผู้ชมหลังจากซิงเกิลของซิงเกิลแรกที่เข้าอ่ะคือเธอเท่านั้นตอนนี้ก็ประมาณ1ปี
ครับ อ๋อได้ ครับ ปีนได้แล้วครับผมใช่
แต่เหมือนว่าทั้งสองเพลงนี่ออกแนวแบบว่ารักแบบอกหักอกหักเนาะ
อย่างคือเธอเท่านั้นก็จะพูดถึงในแบบว่ารักที่แบบเสียสละแต่ส่วนหัวใจเต้นช้าลงนี่ก็จะพูดถึง
สูญเสีย
สูญเสีย ไม่ว่าจะเลิกลาหรือว่าจะ
ใช่
ตายจากกันอะไรเงี้ยก็อยากให้เห็นว่าเอ้ยรู้จักคุณค่าของความรักแสดงออกให้มากๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรานั่งคุยดีกว่าไหมครับ
เออดีดี
นะผมว่า
สวัสดีค่ะที่ไหนมีซุปตาที่นั่นมีซุปตะค่ะ
สวัสดีครับพี่ตาโอ้โหใส่วิกทุกงานไม่เบื่อเหรอครับเนี่ยถอดแล้วก็ได้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยเบื่อ โอ้ยผมจริง
โอ้ยพอได้แล้ว
อ๋อของจริงเหรอ
ไม่ใช่แล้วเราขอย้อนความไปก่อนว่าตอนแรกที่เราทำวงกันอะ
เป็นพาราตะร็อกเลยไหมตั้งใจจะมาแบบโอ้ทางด้านนี้เลย
ตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องความเป็นพระตะล็อกครับ
เออ
เมื่อก่อนผมได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาก็แบบเฮ้ยลิฟน่าจะเป็น
อืม
feel นี้นะเพราะว่าหน้าตาแบบ
เออ เอาไปทาง
ออกอินเดียอะไรเงี้ย
แขกแขกอินเดียเป็นเดียหน่อย
ก็มันจะออกมาเป็นไงผมก็เอ๊ะอยากลองดู
เออ
เพลงแรกที่ปล่อยไปก็เพลงฮัชชาครับ
ฮัชชา
ไม่ได้การตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนแบบ เหมือน พลตะลึกลึกเกินไปมันดึมดึมลึกเกินไปจริงๆแล้วน้องๆพวกนี้ก็ทำซิงเกิลกันมานะของตัวนี้ทำกับใครนะ
อ่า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 มัน แต่ เออ
ก็ไปทำกับรุ่นพี่ครับเขาชวนกันไปแล้วก็ได้มีโอกาสออกมาหนึ่งอัลบั้มเป็น
ค่ะ อ่าอ่ะแล้วอีกสองหนุ่มนะจ๊ะ
EP
สองหนุ่มนี้ก็
อ่า อ่า
ให้เขาเล่าเองฮะ
อ่าวูด
วุฒนี่ก็โดนเหยียบ
เจอตามเล้าไก่
ติดเท้ามา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
ก็มีเป็นวงครับเป็นวงดนตรีของตัวเองนั่นแหละก็ทำเพลงมาแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
จ้า อ่าแล้วน้องตีนะจ๊ะ
เหมือนกันครับก็มีวงเล่นครับทำกับเพื่อนสมัยมหาลัยนั่นแหละครับ
ก็เลยมารวมตัวกัน
ครับก็ตอนแรกก็มาซ้อมกันก่อนทุกอย่างลงตัวหมดเลย
มันต้องมีบ้างแหละที่มันกระทบกระทั่งอะไรอย่างงี้มีไหมมีแบบ
จริงๆกระทบกระทั่งอ่ะมันมีครับแต่เราจะพูดเลยผมไม่จะคุยกับน้องๆว่ามีอะไรพูดเลยเราจะไม่ไป
เออ
จับคู่เหมือนคู่นี้ไปนินทาคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยเราจะไม่แบบนั้นแล้วก็เรื่องซ้อมเราจูนกันมาประมาณ
อ่ะซองโสมซองโสมอะไรอย่างงี้
3-4 เดือนนะ
เออ
3-4 เดือนแล้วก็เล่นออกมาได้เยี่ยมมากๆเลยครับ
ผ่านไปด้วยดีทุกคน
ใช่
ตอนที่เจอพี่ลีครั้งแรกเป็นไงบ้างหมายถึงว่ารู้คิดว่าเขาจะดุไหมเขาจะเคี่ยวไหมเขาจะอะไรไหม
ตอนเจอพี่ลีครั้งแรกก็คิดว่าเป็นคนมีสาระกว่านี้ <laughs> พี่เขาดี
เขามีสาระ
พี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักอยู่แล้วว่าพอเราได้ทำงานด้วยกันก็แล้วก็เคมีเราตรงกันอะไรเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยกันได้แล้วอาตีเป็นไง
เออเออ เออ
ก็ดี
อ๋อตีเขาบอกว่าดีครับยัง
เออ เขายังไม่ได้พูด
อ๋อเขายังไม่
ดีครับดีดีดี
เออ ฮะ
ใจดีใจดีอยู่ที่คิดครับ
เออ <laughs> ทำไมดูตอนแรกดูดุร้ายอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> แล้วตอนแรกเห็นหน้าใน YouTube ไงแล้วแบบไม่
อ๋อ แม่ง
อีนี่ไม่น่าคบอะไรอย่างงี้ป่ะ
เหมือนวุฒิอะครับตอนแต่วุฒินี่ตอนแรกคิดว่าตอนเจอที่มหาลัยครั้งแรกคิดว่าเป็นคนดีครับ
อ๋อ เออครับแต่ก็ดี
เลวเลว
อาตูนพลิกไง
อ๋อก็ดีครับตอนแรกก็ดูขรึมๆอะไรนะมาแล้วก็
เออ
แต่ทำไปทำมาเขาจะโดนแกล้งมากที่สุด
เอาย้ำกันอีกรอบด้วยกันพาราตะล็อกจริงๆพาราตะร็อกแบบมันจะต้องจะเป็นต้องมีอันนี้ปีไหมปีชวาแบบอ๋อมีงูออกมาหรือเป็นสารีเต้นระหว่างเต้นอะไรอย่างงี้จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเออ
จริงๆแก่นแท้ของความเป็นพระตะก็อยู่ที่สำเนียง ซาวดนตรีหรือว่าการร้องที่แบบแตกต่าง
เออ
รู้สึกว่ามันฟังทีไรมันเนี่ยมันของคนอินเดียมันมีมนต์ขลังมันรู้สึกมันมีมิติ
อ่า
เลยอยากจะทำเพลงที่มัน แข็งแรงด้วย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่ามีมนต์ขลังด้วยมีความอ่อนโยนมีความแบบ
เออ
มีกลิ่นอายของความเป็นพาราตะด้วยเอามาผสมผสานกันมันก็เลยออกมาเป็นพาราต้าครับผมใช่
วันนี้เราจะสลับตำแหน่งค่ะคุณผู้ชมเฉพาะกิจที่นี้ทีเดียวค่ะจะรอดหรือไม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะไปด้วยคนดิ
จะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเรา จะเปลี่ยนไป วันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ลมหายใจ หัวใจมันเต้นช้าลงเมื่อคนที่รักกำลังจากไป หมดชีวิตอยากใช้และแค่เพียงเธอกลับมา แต่ร้องเรียกเธอเท่าไรก็เหมือนจะไร้ค่า จูบเธอด้วยน้ำตา กอดลาด้วยความเสียใจ ทำได้แค่จูบเธอด้วยน้ำตา กอดลาด้วยความเสียใจ
นี่ก็คือซิงเกิลล่าสุดของพาราต้านะคะหัวใจเต้นช้าลง นี่ออกมาข้างนอกกันเร็วน้องตีเร็วนี่อยากโหลดเพลงนี้
ครับ
ดอกจันอะไรคะ
ครับผมก็ แหมข้ามมานี่เลยนะ
เออ
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้ที่ดอกจัน 1238338 นะครับ หรือในแอปพลิเคชัน KKBOX Live iTunes Store ด้วยครับ
โทรออกนะดอกจัน1
ครับ
2 3อ่ะ
มีเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะมาพูดคุยกับพวกเราครับก็สามารถพูดคุยได้ที่
facebook.com/theparata-band นะครับ มี IG ด้วย
มี IG ด้วย
IG ครับก็มาสามารถมากด follow พวกเราได้ที่ Parata Band นะผม
ครับแล้วถ้าเพื่อนคนไหนที่อยาก
เออ
อยากได้
จะได้ใส่เสื้อสวยๆแบบมีโลโก้
เอาขายทุกอย่างค่ะ
สวยๆแบบนี้นะครับก็
เออ
เข้ามาสั่งในเพจพาราต้าได้ครับถ้าใครยังไม่ได้ดู
นี่
MV ก็อยากจะให้เข้าไปดูใน YouTube
แล้วนี่จะไปไหนกันต่อเสร็จแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราว่าจะไปออกกำลังกายครับ
เห็นว่าจะไป
เตะฟุตบอลครับ
เตะฟุตบอล
ใช่ใช่
งานผู้ชายแต่วันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชม งั้น episode นี้เราต้องจบกันไปก่อนคุณผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพาราต้าใน episode แรกแต่เราจะไม่ไปไหนเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
episode หน้าเราจะตามพาราต้าไปเตะบอลกันส่วน
ได้
episode นี้ต้องลากันไปก่อนนะซุปตากับช่วงไปด้วยคนดิเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย